ต้องพูดแบบไหนครับถึงจะเป็นนักการเมืองได้ต้องพูดหวานๆตอแหลโกหกเก่งๆนะ ครับเออแล้วต้องพูดยังไงถึงจะเป็นนักการเมืองไหนลองบอกด้วยนักการเมืองต้องพูดจาแบบไหน เอาช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อยช่วยสอนผมหน่อยครับผมก็ไม่เคยเป็นนักการเมืองผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ แล้วช่วยบอกหน่อยพูดจาแบบไหนครับ ต้องพูดแบบไหนครับมันถึงจะเป็นนักการเมืองได้ ต้องโกหกเก่งๆ ตอแหล แล้วจะเล็ดเสแสร้งอย่างนั้นใช่ไหมถึงจะเป็นนักการเมืองได้ ไอ้การที่พูดแบบจริงใจตรงไปตรงมาคิดแบบไหนพูดแบบนั้นมันไม่เหมาะจะเป็นนักการเมืองใช่ไหม อืมก็เพิ่งรู้ไว้ แล้วตกลงพี่น้องครับ เราชอบแบบไหนครับ ฮะตกลงเนี่ยเราชอบนักการเมืองแบบไหนครับ เอาถามหน่อยเอา วันนี้ที่ชมผมตอนนี้นะท่านชอบนักการเมืองที่พูดจาแบบไหนครับ ตอแหล ตอแหลเก่งๆ โกหกเก่งๆหลอกหลอกประชาชน ไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัญญา พูดจาไพเราะแต่เต็มไปด้วยยาพิษ ชอบแบบนั้นใช่ไหม เออหรือพูดแบบผมเนี่ยไอสัตว์มึงอย่าดัดจริต <laughs> ชอบแบบไหน เออ จะแดกยังไม่มีแล้วทุกวันนี้นะคนไทยแทบจะแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้ว กับนักการเมืองที่มันพูดจาแบบนั้นนั่นแหละหวัดดีพ่อแม่พี่น้องผมจะอาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องมึงชอบแบบนั้นใช่ไหม นะ แล้วมึงดูดิมึงช่วยบอกชื่อนักการเมืองที่พูดจาไพเราะและทำได้จริงอย่างที่พูดให้กูสักคนนะ เออ นะ เออเอาแบบไหนชอบแบบไหนเอา วันนี้นะคำพูดอ่ะ มันไม่สำคัญเท่ากับการกระทำหรอกครับ คำพูดนี่เป็นสิ่งที่ปั้นง่ายที่สุด จะตอแหลยังไงก็ได้จะโกหกยังไงก็ได้ เพราะใช้ปากกับลิ้น นะครับ แต่บางครั้งนี่ผมไม่ได้พูดด้วยปากกับลิ้นครับ ผมพูดด้วยหัวใจและความรู้สึก <laughs> อ่ะใช่ไหมและผมจะพิสูจน์ด้วยการกระทำ ผมจะไม่ให้สัญญาลมๆแรงๆและผมมั่นใจด้วยว่าผมทำได้ เพราะตลอดชีวิตนะครับตั้งแต่ผม เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมาเนี่ย ผมเป็นคนที่รักษาคำพูดระดับต้นๆเลยครับ คนในสังคมผมเนี่ยรู้ดีว่า มาร์คเป็นคนพูดจาไม่ไพเราะ แต่เป็นคนที่ ถือสัจจะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนต่ำนะครับผมเนี่ย อดทนต่ำกับอะไรความไม่ถูกต้อง ความไม่ถูกต้องผมจะไม่ทนนะครับ ผมพร้อมที่จะเป็นคนคิดบวก แต่ไม่ได้คิดบวกแบบเกิดมาบนทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะครับ นะผมเป็นคนคิดบวกคือถ้ามึงกูบวก นะไม่จำเป็นต้องเกรงใจนะครับกับคนที่ชั่วช้าสารเลวจันไรเนี่ยครับผมไม่จำเป็นต้องเกรงใจ และผมก็ไม่แคร์ด้วย ผมไม่สนแล้วถ้าผมจะต้องอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ผมว่าผมมีความสุขนะครับ การอยู่คนเดียวอย่างสงบ มีความสุขกว่าการที่มีคนที่ตอหลดตอแหลแวดล้อมคนไม่จริงใจอยู่ใกล้ตัวนี่ผมว่าผมไม่มีความสุข นะ นะยิ่งมาดัดจริตพูดแบบนี้นะเห็นไหมครับ ผมบวกแม่ง <laughs> ไม่รอไม่ต้องเสียเวลาครับ ถ้าไม่ชอบผมไม่ต้องอดทนดูครับ ผมไม่ชอบไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมครับ นะแต่ถ้าเกิดใครดูผมแล้วมีความสุขนะก็ดีใจครับอย่างน้อยได้ทำบุญได้กุศลแล้วครับใช่ไหมเพราะอย่างน้อยการพูดของผมทำให้ผมมีความสุข เออใช่ไหมแต่ถ้าความการพูดผมทำให้ผมมีความทุกข์เนี่ยครับก็อย่าไปฟังมันนะเปิดไปช่องอื่น เออนะพวกดัดจริตอย่ามาช่องนี้นะครับ เพราะคุณจะทนไม่ได้หรอกครับ นะแหมแตะไม่ได้ ผมพูดอะไรผิดผมบอกว่ามันมีวัวควายไปนั่งแดกข้าวอยู่ที่หน้าคุกเนี่ย เพื่ออะไร เอากูถามหน่อย เพื่อเติมเงินหรือเปล่า ไอ้ที่ไปนั่งแดกข้าวกันหน้าคุกเนี่ย ถามดิว่า มึงไปเฝ้าใคร มันเป็นญาติฝ่ายไหนของมึง มันทำคุณงามความดีอะไร เอาตอบดิเอาเนี่ย เออมึงไปนั่งอะไรเกะกะ ชาวบ้านชาวเมืองเขา รำคาญ คนทำผิดก็ต้องติดคุก ไอ้ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องติดคุกแล้วมีคนต้องไปนั่งเฝ้าหน้าคุกเนี่ย มึงว่ามันจะต้องใช้คนขนาดไหนเฉพาะทุกวันนี้คุกแม่งก็ล้นแล้วนะ และหน้าคุกก็มีพื้นที่อยู่นิดเดียวถ้าทุกคนนะติดคุกแล้วต้องมีกองเชียร์ไปนั่งกินข้าวหน้าคุกมึงว่าบ้านเมืองมันจะวุ่นวายขนาดไหน เออใช่ไหมผมพูดอะไรผิดมาก็บอกไอ้พวกวัวพวกควายไปสร้างความวุ่นวายหน้าคุก มึงกินกันให้ตายนะแม่งกันนะวุ่นวายต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องมาคอยดูแล นะเป็นมลภาวะทางสายตาอีก ไหนจะขี้ไหนจะเยี่ยวไหนจะขยะ ขนกันเข้าไปเนี่ยนะมึงแดกกันเนี่ยแดกแล้วก็ต้องขี้แล้วก็ต้องเยี่ยว ไอ้ภาชนะใส่อาหารก็กลายเป็นภาระ เอ้ามึงจะไปกันทำไมอ่ะ เห็นป่ะ เออ มันไปเลยคนเดียวนะมีคนจ้างมา รับเงินมาแต่มันมีอาชีพต้องมากมายทำไมมึงไม่ไปคิดจะทำกันวะ ไอ้อาชีพรับจ้างก่อความวุ่นวายทำลายชาติเนี่ย มันเป็นอาชีพที่น่าทำจริงๆเหรอ เออ อาชีพสุจริตไม่มีจะทำกันหรือไง อ้าวเนี่ย ผมพูดตรงไหนไม่จริงเถียงมาดิตรงไหนที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลใส่ร้ายป้ายสีว่ามา เออสิ่งที่พวกมึงทำกันเนี่ยนะแม่งสร้างมาตรฐานที่เร็วๆ ทำลายสังคม ทำลายกระบวนความยุติธรรม ไปกดดันเจ้าหน้าที่เขาเรื่องอะไร เห็นไหม เถียงมาดิ เถียงไม่ออกหรอกครับ เพราะผมพูดข้อเท็จจริง มันเถียงยาก เออ เรื่องส่วนตัวเขาส่วน การสร้างความวุ่นวาย ส่งเสริมการกระทำที่ผิดๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวยังไง มันเป็นเรื่องส่วนรวมมึงอย่ามาดัดจริตกับกู เรื่องของส่วนรวมคือช่วยกันสร้างชาติช่วยกันเสียภาษี ช่วยกันดูแลสอดส่องอย่าให้คนทำผิดอย่าให้คนโกงชาติ อย่าให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในแวดวงราชการอันนี้เป็นเรื่องของส่วนรวม แต่การไปชุมนุมให้กำลังใจนักโทษเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนรวมที่ไหน และนักโทษในคดีทุจริตไอ้บ้า ดัดจริตไม่เข้าเรื่องมึง เออ อันนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องส่วนรวม มันกำลังทำให้สังคมวุ่นวาย มีเรื่องต้องมากมายที่มึงควรจะไปต่อสู้ เพื่อสร้างความเท่าเทียมในสังคมไม่ใช่ไปเรียกร้องให้นักโทษ จริงป่ะไอ้นุตรงไหนกูพูดผิดว่ามาเอา ไอ้เรื่องการชุมนุมเนี่ยคุณว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องส่วนรวม เออนั้นถ้าดัดจริตออกไปอย่ามาช่องนี้ ผมบอกแล้วผมมีความอดทนต่ำนะไอ้พวกที่คิดมักง่าย เห็นแก่ได้ นะครับ เถียงไม่ออกอีกแล้วไหม เนี่ย เถียงไม่ออกอีกแล้วไหม ก็ เรื่องส่วนตัวแล้วแต่ความรักความชอบมึงก็ไปรักที่บ้านมึงนู่น มึงมาแสดงความรักอะไรแบบนี้ มันวุ่นวายป่ะหน้าเรือนจำอ่ะมันใช่ที่ป่ะ เออนู่นถ้ามึงจะแสดงความรักมึงแสดงความรักที่บ้านมึงนู่น ไปบ้านทักษิณก็ได้ไป ไปให้กำลังใจครอบครัวมันเพราะทักษิณอยู่ข้างในมันไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้ามึงเห็นอกเห็นใจครับวันนี้ญาติพี่น้องก็โศกเศร้าอยู่เนี่ยมึงไปปลอบให้กำลังใจคุณหญิงนั่นแล้วก็ลูกๆเขานั่น เออเนี่ยไปชุมนุมอยู่นู่น หน้าที่ลงที่เรือนจำเรือนจำมันไม่ได้มีทักษิณอยู่คนเดียว <laughs> ไอ้นี่ต้องให้กูสอนทุกเรื่อง คิดเองไม่ได้นะครับ นะโลกสวยแบบไม่เข้าท่า นะ วันนี้นะครับ ปัญหาของประเทศนี้ก็เยอะอยู่แล้ว วันนี้เราต้องถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกัน ที่จะปฏิรูปสังคมไทย นะครับ ไม่งั้นแม่ง วุ่นวายไม่มีความสงบสุข เราต้องเอาสังคมโดยรวม เอากฎหมายเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้ง แล้วต้องช่วยกันขจัดคนที่ เป็นภัยสังคมออกไป ใช่ไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อให้สังคมคนส่วนใหญ่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าวุ่นวายเจ้าหน้าที่เขาจัดการเอง จัดการมันไม่ได้ นะครับ มันก็แค่ก่อความรำคาญนั่นเอง สิทธิการชุมนุมนะครับ มันเป็นสิทธิ ตามรัฐธรรมนูญ นะ แต่การชุมนุมเนี่ย จะต้อง ขออนุญาตกูก็งงเหมือนกันนะ การชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิ นะครับของประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมสนับสนุนและส่งเสริมครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขอร้องใครไม่ต้องขออนุญาตจากใครด้วย นะแต่อันเนี้ย ไอการชุมนุมเนี่ยมันชุมนุมเพื่อตัวเอง สังคมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย อย่างเงี้ยจึงไม่ควรที่จะส่งเสริมครับถ้าชุมนุมเรียกร้องในสิทธิที่เป็น ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน นะครับ ไม่ใช่คนกลุ่มเล็กๆ พอละกูขี้เกียจอธิบายละเพราะว่าดูแล้วท่าทางจะ สอนยาก พื้นฐานทางครอบครัวมันต่างกัน